สวัสดีผู้เล่นเกมเศรษฐีทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้มีอีเวนต์ใหม่อัพเข้ามาเป็นอีเวนต์ จี้ใหม่เนาะก็คือ จี้ หมวกไทเทเนียม นั่นเอง หลายคนรอคอยจี้นี้มากเนาะเพราะว่า จี้เนี้ยมันเหมือนกับหมวกป้องกันเลยนะ ก็คือ ป้องกัน skill บังคับย้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ป้องกัน skill ดักจับ อันนี้คือเพิ่มขึ้นมาจากหมวกป้องกันเนาะเพราะว่าหมวกป้องกันมันป้องกันแค่ skill บังคับย้ายไง แต่ว่ามันไม่ป้องกัน skill ดักจับนะ skill ดักจับ พวก skill ที่มัน บังคับให้เราหยุดอะตอนที่เราทอยผ่าน อันนั้นจะป้องกันได้ทั้งหมดเลยนะ อย่างเช่น ป้าย stop ของ ชีเอล อย่างเงี้ย หรือว่าหมีดักของเนวนาอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นเถาวัลย์ที่เอาไว้ดักของไดออนก็ป้องกันได้หมดเลยนะ อืม ก็คือเราจะสามารถเดินผ่านไปได้เลย แต่ว่ามันก็จะลดเหมือนกันนะ ไอไอเทมจำกัดมันจะลดนะ เหมือนที่เกาหลีมันจะป้องกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เป็นหมวกที่ถูกปลุก แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยก็ถือว่าไม่ได้แย่มากมายเนาะ ก็เป็นการ nerf ที่ ไม่ได้แย่ละกันอะ แล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น skin อันนี้น่าจะให้เปลี่ยนสีจากการเติมแพ็คสุดคุ้มเนาะ ก็ไปดูราคากันว่าเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่เอ่ย น่าจะ ยี่สิบเก้า ใช่ ยี่สิบเก้า บาทเหมือนกับของหมวกป้องกันเลยเนาะ ถ้าหมวกป้องกันก็เปลี่ยนเป็น Black Edition อย่างเงี้ย ยี่สิบเก้า บาท ถ้าหมวกไทเทเนียมเปลี่ยนเป็นสีทอง ก็ ยี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะ จะเปลี่ยนแค่ skin เท่านั้นแหละ ใครอยากได้แบบ skin สวยๆก็ ไปซื้อกันได้นะ ยี่สิบเก้า บาท อืม ดีค่อนข้างดีเลยนะ จี้เนี้ย อืม มันเอาไว้ป้องกัน skill ดักได้ไง อย่างสมมุติเราอะ จำเป็นต้องใช้จริงๆอะ เราจำเป็นต้องเดินผ่านจริงๆอะ เออ มันก็ ป้องกันเรายามคับขันได้นะ วิธีการหาอันนี้จะไม่เป็นการหาแบบ เอ้ย อันไหนออกยาก อันไหนออกง่ายแล้วนะ อย่างเช่น มันจะไม่ ไม่เป็นการหาวัตถุดิบแบบหลากหลายไง มันเหมือนจะเป็นการสะสมมากกว่าเนาะ ยิ่งเรามีวัตถุดิบเยอะเราก็จะปิดเว้นเลย อันเนี้ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่ามันก็ต้องหาวัตถุดิบเยอะๆเหมือนกันนะ เริ่มแรกจากการเอา A บวกหิน ไม่ใช่ A ธรรมดาหิน สามชิ้นไปแลกเป็นแบตเตอรี่ หมวกไทเทเนียม A บวก แล้วก็เอา A บวกแบตเตอรี่เนี่ย สองชิ้นไปแลกเป็น S แล้วก็เอา S ห้าชิ้นไปแลกเป็นหมวกไทเทเนียมได้เลย เห็นไหมมันเป็นการหาจี้เดียวเลยนะ แล้วก็สะสมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ ไปปิดอีเวนต์ ไม่ใช่เป็นการหาจี้อันนี้ออกยากอันนี้ออกง่ายเหมือนกับอีเวนต์จี้ที่มันแบบยากๆอ่ะ อืม ก็น่าจะถ้าใครมีเพชรเยอะก็รับรองว่าปิดแน่นอน อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเหลือหินใช่ไหม แล้วก็สามารถเอามาแลกเป็นจี้เครื่องรางสูตรหินได้ตามนี้ที่ดีก็ สอง สาม อันบนนี่แหละ อืม ไม่สามอันล่างอ่ะ <laughs> ได้เยอะแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเอา A บวกมาก็จะได้เป็นแสงพิเศษได้ห้าครั้ง อย่างละห้าครั้งเลยนะ มีการอีเวนต์คูปองเพชรด้วย ก็คือเรารับคูปองจากการซื้อแพ็คสุดคุ้ม แล้วก็โปรโมชั่นเพชรเหรอ อืม ก็จะได้เพชรสองร้อยเม็ดไปแล้วเนาะ อันนี้เราไม่รู้ว่าแพ็คสุดคุ้มคืออะไรอะ่ะ ต้องดูประกาศก่อน นอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็มีเปิดตัวเพชร สิบห้า วัน แล้วก็ สามสิบ วันด้วยเนาะ ที่ร้านค้าจำกัด เขาจะเพิ่มเพชรนะ ที่ร้านค้าจำกัด ปกติมันจะได้น้อยไง แต่ว่าเขาจะเพิ่มเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้อย่างตัว สิบห้า วันอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มให้ ห้าร้อย เพชร แล้วก็ สามสิบ วันก็มาเพิ่มเป็น หนึ่งพัน เพชรเนาะ เป็นช่วงโปรโมชั่น ตอนเนี้ยก็สามารถไปซื้อเพื่อเอาเพชรเพิ่มได้ อืม แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่เข้ามาด้วย เป็นลูกเต๋าเบสบอล ถือว่าสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ สวยอยู่แปลว่าสวยไง นั่นแหละ ซื้อแล้วก็น่าจะได้แพ็ควัตถุดิบมาใช่ปะ ราคา <laughs> สามล้านทอง โอเค เราซื้อเล่นแล้วกัน อ่า แล้วก็ไปอัพ น่าจะได้แพ็ควัตถุดิบมา แนะนำให้หาเลยนะจี้ คือเอาไปแทนหมวกป้องกันได้เลยอะ แล้วคนที่หาหมวกป้องกันอีเวนท์ที่แล้ว <laughs> โดนหักหลังสุดๆอะ อืม เพราะว่าหมวกไทเทเนียมมันมาแล้วไง คนที่หาหมวกป้องกันที่แล้ว เอ้า เสียเพชรไปเหรอ ฟรีๆเลยเหรอ อืม อัพเสร็จเต็มก็จะได้ buff มาเพิ่มนะ ก็จะทอยแม่นขึ้น แล้วก็มีเพิ่มคู่คี่ด้วย นี่ไง ได้วัตถุดิบมาด้วย สุ่ม A ถึง S นะ มาดูว่าจะได้อะไร ได้ A ธรรมดาแน่นอน โอเค มาดูที่จี้อื่นๆกันบ้างนะ ของดองอะว่าเราจะได้วัตถุดิบไหม ไม่น่าจะออก โอเค ไม่ออก ก็คือหาชิ้นเดียวอะทั้งอีเวนต์อะหาจี้แค่ชิ้นเดียวนะ อืม อ่า มาแล้วอันที่สอง ของฟรี ถ้าใครมีของฟรีเยอะอะดีเลยนะ อืม อ่า มีขายด้วย ขายแบบ S เลยนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับคนที่แบบขาด S อันนึงอะ ไม่ใช่สิ เราต้องรีบซื้อเนาะ เพราะว่ามันเป็นร้านค้าลึกลับ ภายในหนึ่งชั่วโมงมันจะหายไป เป็นการตลาดของเขาแหละนะ โอเค เราน่าจะใช้ไปสุ่มแหละ ไม่น่าจะใช้เงินหรอก แต่ว่าเรื่อง skin อะเราก็อยากได้อยู่นะ สวยดีอะสีทอง อ่าต้องรอดูก่อนเนาะว่าเราจะปิดเท่าไหร่ สำหรับคนที่จะหาก็ขอให้ แนะนำเลยนะ ควรหา คือเอามาเล่นแทนเนี่ย หมวกป้องกันได้เลย ไม่ต้องใช้ละ โยนทิ้งไป โยนทิ้งไปแล้วก็ใส่หมวกไทเทเนียมมาใหม่ได้เลยเนาะ เพราะว่ามันมี skill เดิม แต่เพิ่มเติมก็คือ ป้องกัน skill จับได้ด้วยนะ อันเนี้ยคือเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นของที่ดีมาก เลิกใช้หมวกป้องกัน ถึงเวลาที่เราต้องเลิกใช้หมวกป้องกันละ อ่า ขอให้ปิดน้อยๆกันนะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มอีกทีหลังละกัน